สวัสดีครับวันนี้เป็นวิธีแก้ปัญหา T800 ล็อกอินเข้าใช้งาน User ของโดเมนไม่ได้นะครับ Error มันจะขึ้นประมาณนี้นะครับ The trust relationship between this workstation and the primary domain fail นะครับวิธีแก้นะครับ ก็เริ่มจากโดยการไปที่ MyCom นะครับ MyCom หรือ This PC ครับผมคลิกขวาครับ เลือก Property นะครับ หัวข้อ Computer Name Domain ครับ กด Change Setting นะฮะ แท็บแรกครับ Computer Name กด Change โดยปกติเครื่องที่มีปัญหาเนี่ย เครื่องแม่ที่มีปัญหาเนี่ย มันจะจอยโดเมนอยู่ ใช่ไหมครับ เราก็เปลี่ยนให้มันเป็น Work Group นะฮะ แล้วกดโอเค แล้วก็ Restart เครื่องหนึ่งทีนะครับ ทีนี้พอหลังจาก Restart เครื่องแล้วเนี่ย ก็ให้เอา T800 ครับ Connect เข้ามาที่เครื่อง host ตัวนี้ก่อน พอ Connect เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ค่อยกลับมาจอยโดเมนที่เครื่อง host เหมือนเดิมนะครับ วิธีจอยกลับก็เหมือนกันครับทำย้อนกระบวนการ Change Setting นะครับ Change ไปที่โดเมน ใส่โดเมน ชื่อโดเมนนะครับ แล้วก็ล็อกอิน เสร็จแล้วก็โอเค แล้วก็ Restart เครื่อง พอ Restart เครื่องเสร็จแล้วเนี่ย T800 ก็จะสามารถ Connect เครื่องที่เป็นโดเมนได้เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ